บารมี 10 ประการ Mindset ความสำเร็จ จากการเอาธรรมะของพุทธศาสนานะคะ มาปรับใช้ให้กำลังใจในการทำงานให้ประสบความสำเร็จค่ะ บารมีแปลว่ากำลังใจ บารมี 10 ประการ ลองดูค่ะว่าเราสามารถที่จะเอามาใช้ได้ยังไงบ้าง ข้อ 1 ค่ะ ทาน ทานคือการให้ เอาชนะความตระหนี่ได้ด้วยการให้คำว่าทานไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องของเงินนะคะ เราสามารถที่จะให้คนอื่นได้ ให้ความรู้ ให้กำลังใจ ให้ความหวัง ให้ทัศนคติที่ดี ให้ไปแล้วเราจะรู้สึกว่าความสุขจากการที่ได้ให้ คือการให้ทานลดความตระหนี่ของเราค่ะ ข้อ 2 คือศีล ศีลคือความปลอดภัย ทำแล้วสุดท้ายไม่เดือดร้อนมาถึงตัวเอง สิ่งที่เราทุกคนควรจะมีนะคะ ขั้นต้นเลยก็ต้องมีศีลห้า ลองเข้าไปดูความหมายของศีลห้านะคะ สุดท้ายแล้วศีลห้าคือการที่จะทำให้เราไม่เดือดร้อนในทุกๆข้อตรงนั้นค่ะ ข้อ 3 เนกขัมมะ การที่จะมีเนกขัมมะคือเรื่องของการออกจากกาม ยกตัวอย่างก็คือการถือศีล8 มากกว่าศีล5อีก 3 ข้อนะคะ ข้อ 4 ปัญญา ปัญญาคือความฉลาด ความรู้ การที่เราสามารถที่จะเข้าใจอะไรได้ง่าย เวลาที่มีคนสอนเราก็รู้สึกว่าเข้าใจง่าย อ่านหนังสือเข้าใจง่าย ฟังอะไรแล้วแต่ก็เข้าใจง่าย นั่นคือความฉลาดทางปัญญา ข้อ 5 วิริยะ วิริยะคือความเพียร คือความขยัน เราเอาชนะความขี้เกียจได้โดยการที่พยายามทำ ใช้ความขยันเข้าแลก แล้วก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอะไรที่จะต้องทำ ทำทันที แล้วทำมันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าเราจะเก่งหรือไม่เก่งนะคะ เราใช้ความขยันเข้าสู้ จะช่วยได้ในหลายๆกรณีเลยค่ะ ข้อ 6 ขันติ ขันติคือความอดทน ความอดกลั้น ถ้าขันติมากับวิริยะนะคะ 2 ข้อนี้ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าเราอดทนในการที่จะมีความเพียรไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาแล้วก็ใช้ความขยันเข้าแลก อดทนสุดท้ายแล้วทุกๆผลของความอดทนจะคือผลสำเร็จค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความอดทนอยู่ตรงไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ข้อ 7 ค่ะ สัจจะบารมี สัจจะบารมีคือความที่เราตั้งใจจริง เอาจริง เป็นคนตรงๆที่พูดแล้วเชื่อถือได้ คนมีสัจจะ คิดอะไรทำอะไรพูดแล้วจะทำแบบนั้น แล้วก็ยึดถือว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้ เราจะทำสิ่งนั้นให้ได้ ข้อนี้เนี่ยเข้มแข็งรับผิดชอบในคำพูดนะคะ ต่อไปข้อ 8 อธิษฐานบารมี คำว่าอธิษฐานไม่ใช่การร้องขอนะคะ คำว่าอธิษฐานเป็นเรื่องของการตั้งใจมั่น เดินหน้าทำแล้วไม่เปลี่ยนแปลง ตั้งใจว่าจะทำอะไรปุ๊บ เราก็บอกเลยว่าเราตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้ให้ได้ ทำให้สำเร็จ ข้อ 9 เมตตาบารมี ความเมตตาคือความหวังดี หวังดีต่อคนอื่น อยากให้เขามีความสุขแล้วก็คอยช่วยเหลือเขา นึกถึงตัวเองนะคะ เวลาที่เรามอง อาจจะมองสัตว์ มองหมา แมว แล้วเรามีความรู้สึกว่ามีความเมตตาอ่อนโยน เวลาที่เรามองเพื่อน หรือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคนที่ทำงานด้วยกัน คนมีเมตตาเนี่ยเราจะรู้ได้เลย จากสายตา จากวิธีการมอง กับการใช้คำพูด คนเมตตาเนี่ยอบอุ่น อ่อนโยน ใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกถึงพลังที่เขาส่งมา มันจะเป็นพลังของความอบอุ่น ลองดูสิคะว่ารอบตัวคุณมีคนที่เป็นแบบนั้นไหม แล้วตัวคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่มีเมตตานะคะ คุณจะเป็นคนที่เย็นเลย แล้วก็ใครๆก็จะรู้สึกและสื่อสัมผัสตรงนั้นได้ ข้อสุดท้ายคือ อุเบกขา อุเบกขาบารมีคือการวางเฉยได้ เฉยเป็น รับได้ นิ่งได้ สุดมือสอยก็ต้องปล่อยไป ทำเต็มที่แล้วก็ปล่อย ให้ผลลัพธ์มันออกมาแบบไหน เราก็ยอมรับได้ บางครั้งคำว่าอุเบกขาไม่ใช่การวางเฉยไม่สนใจนะคะ แต่คือการยอมรับ เมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว เราก็ปล่อยให้มันเป็นไป ยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นค่ะ การวางอุเบกขาอาจจะยาก แต่ว่าทำได้ เป็นยังไงบ้างคะ 10 ข้อนี้นะคะ บารมี 10 ประการ รู้สึกไหมคะว่าถ้าเราทำได้ทุกอย่าง หรือเรามีคุณสมบัติตามนี้ อาจจะไม่เคยมี แต่ถ้าเรารู้ว่าดี เราก็ฝึกฝน เราก็ทำใจยอมรับ แล้วก็พยายามทำตามนี้ หลักของพุทธศาสนานะคะ หลักธรรมคำสั่งสอนเป็นอะไรที่มีคุณกับชีวิตเรามากๆเลย ถ้าเรารู้ว่าเอามาใช้แล้วมันดี มันดีต่อใจ มันดีต่อตัวเรา และที่สำคัญ เอามาปรับใช้แล้ว เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ แบบมีความสุข และที่สำคัญ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้องขอกำลังใจจากใครค่ะ สร้างได้จากตัวเอง และเรามีมากพอ เราก็ให้กำลังใจคนอื่นได้ วันนี้รู้สึกดีจังเลยค่ะ ที่ได้นำพาความรู้แล้วก็ในเรื่องของทัศนคติดีๆ mindset ดีๆ ที่สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ วันนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าชอบ พิมพ์ชอบให้หน่อยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ Coach Enjoy Podcast ขอบคุณค่ะ